กัมพูชาเอาอีกแล้วครับ ประธานรัฐสภาของกัมพูชา ได้เสนอวาระเร่งด่วนเข้าไปในที่ประชุม การประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียนที่ประเทศมาเลเซีย โดยจะขอหารือปัญหาปมชายแดนไทยกัมพูชา ปรากฏว่าเจอสสรังสิมันต์โรม ซึ่งเป็นตัวแทนรัฐสภาจากไทยได้ยกมือประท้วง ขอไม่ให้นำเรื่องนี้เข้ามาประชุมในที่ประชุม เนื่องจากให้เหตุผลว่ามีกลไกทวิภาคีที่ดำเนินอยู่แล้ว เช่นการประชุม GBC ซึ่งกำลังดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ การที่กัมพูชาเอาเรื่องนี้เข้ามาในเวทีพหุภาคีก็คือมีหลากหลายฝ่ายนี่นะครับ ถือเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ไทยขอยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องเจรจาโดยตรงระหว่างกรุงเทพและพนมเปญ นอกจากนี้ยังมีกลไกคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือว่า AOT ซึ่งไทยยินดีกับบทบาทเหล่านี้ แล้วก็ได้เริ่มปฏิบัติการแล้ว ส่วนกรณีข้อเรียกร้องให้มีการเปิดด่านชายแดนโดยเร็วที่สุดนั้น คุณรังสิมันต์บอกว่ารัฐบาลยืนยันว่าจะไม่เปิดด่านจนกว่าจะบรรลุ 3 ข้อนี้ก่อน 1 คือถอนอาวุธหนักออกจากชายแดน 2 คือความร่วมมือในการกวาดล้างทุ่นระเบิด และ 3 การปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดนที่สุดแล้วครับ ที่ประชุมมีมติตีตกข้อเสนอวาระเร่งด่วนของกัมพูชาไปครับ